ผัดบวบกับไข่ ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวมากินตอนนี้ กินให้คุณผู้ชมดูผัดบวบกับไข่ ส่วนเขียวหวานไก่ ผัดเต้าหู้ แต่ข้าวอีกที่หนึ่งอ่ะเอาขึ้นไปแช่ตู้เย็นก่อนเดี๋ยวมันเสีย แล้วก็ เดี๋ยวเราอ่ะค่อย เอามากินไง ตอนเย็นๆกลางคืนเราหิวอ่ะเราเก็บไว้กินพรุ่งนี้ประหยัดไงพรุ่งนี้ก็จะได้ไม่ต้องซื้ออาหาร ประหยัดประหยัดประหยัด นี่ผัดบวบเขาแถมมาให้พี่แขกร้านขวัญข้าว วันนี้รู้สึกอากาศเย็นๆ กินผัดบวบนะ กินผัดบวบกับข้าว เนี่ยผัดบวบผัดบวบ เขาแถมมาให้พี่แขกขวัญข้าวร้านขวัญข้าวซอยรางน้ำ เขาขายทุกวันอ่ะ8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น เขาบอกว่า วันนี้จะมีข่าวดี เขาจะออกหมายจับนักการเมือง ไม่รู้จริงหรือเท็จ พี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง MOUY อ่านว่าอะไร MOUY มวย มวยมิกมวย มวยมิกมวย บอกขอให้มีความสุขในวันนี้และทุกๆวันค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ย เสียดายไง รีบกินเดี๋ยวมันบูด มันผัก เพราะแม่ไม่ค่อยได้กินผัก เมื่อวานกิน กระเพาะปลาที่เหลือใช่ไหม กับลูกชิ้นหมูอ่ะ ที่วันอาทิตย์ที่ไปทำที่ว่าเป็นป่าช้า ปวดท้องทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย ปวดท้องทั้งคืนเลยเมื่อคืน อาหารมันเป็นพิษ อาหารเป็นพิษ วันนี้ก็เลยไม่กล้ากินเลยสั่งอาหารใหม่ๆมากินเลย เราจะประหยัดไง แม่จะประหยัดไง แต่มันไม่คุ้มไงเดี๋ยวปิดแอร์นิดนึงหนาว เขาบอกต่างจังหวัดหนาวมากเลยตอนเนี้ย แล้วสิ้นเดือนกุมภาก็จะร้อนเลยทีนี้ เดี๋ยวปิดแอร์เลยจะได้ประหยัดด้วย สิ้นเดือนกุมภาก็จะร้อนมากๆเลย ร้อนกว่าทุกปี แต่ตอนเนี้ยที่ ญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยหิมะตกหนักมากเลย แบบว่า อากาศมันเปลี่ยน แล้วหมอดู โหรวารินเนี่ยเขาบอก สิ้นเดือนเมษาพฤษภาจะมีปฏิวัติ หรือไม่ก็ยุบสภา เนี่ยน้ำแข็งเครื่องทำน้ำแข็ง เนี่ยชั่วโมงหนึ่งได้แค่นี้คุณผู้ชม ชั่วโมงได้นิดเดียว ชั่วโมงหนึ่งได้แค่แบบแก้วเดียวอ่ะมันไม่ตรงปกมันหลอก มันเป็น เครื่องทำน้ำแข็งจากจีนประเทศจีนไม่เหี้ยนะมันขี้โกงนะ ของมันเฮงซวยหมดไม่ดีสักอย่าง นี่อันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่นะ กินแล้วมันจะสดชื่นมากมันช่วยย่อยอาหารด้วย แม่ดื่มทั้งวัน ดื่มตั้งแต่เช้าถึง6 โมงเย็นเลยนะ แม่ก็เติมน้ำแข็งทั้งวันนะแก้วหนึ่งนี่500 ml เนาะเติมน้ำแข็งทั้งวัน กินแล้วมันสดชื่น มันสดชื่นเนี่ย มันช่วยในการขับถ่าย มันช่วยในการย่อยอาหาร มันช่วยละลายไขมันในหลอดเลือด เพราะว่าตอนเช้าแม่กินเขียวหวานไก่ แม่กินบัวลอยไงกะทิทั้งนั้นเลยกินแล้วมันเส้นเลือดอุดตัน คนอายุเยอะแล้ว65เขาไม่ให้กินรู้ป่ะ ตำรวจคุมสายน้ำ ฝากขังเจ้าตัวชู3 นิ้วร้องให้ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ที่สน.ทุ่งสองห้องนะ มันอายุยังน้อยอยู่เลยนะเด็กคนเนี้ย เนี่ยอายุมันยังไม่ถึง20เลย สายน้ำเนี่ยดูสิ โดนเป็นร้อยคดีน่าสงสารมาก โดนติดคุกเป็นร้อยคดีนะคุณผู้ชมสายน้ำเนี่ย เดี๋ยวจะกินยาทั้งหน่อยปวดหลัง หมอที่โรงพยาบาลให้มาเขาบอก มันกินแล้วมันจะง่วงนอนคุณผู้ชม ยานี้นะแต่มันต้องกินหลังอาหารทันทีนะ ยาคลายกล้ามเนื้อมันจะทำให้ง่วงซึม กินแล้วมันจะง่วงซึม เนี่ยแม่ปวดหลัง กล้ามเนื้อ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อาบน้ำอยู่แล้วมันอ๊อกทีหนึ่งเลยเสียงดังอ๊อกเลย ยาพวกนี้มันกัดกระเพาะ เราต้องกินหลังอาหารทันทีเลย แล้วมันจะทำให้ง่วงซึมขับรถไม่ได้นะอันตรายนะคุณผู้ชม อันนี้ขับรถไม่ได้นะ แน่ แต่ว่าเราไม่ได้ขับอยู่แล้ว อายุเยอะแล้ว65แล้วเราไม่ทำแล้วพวกนี้เดี๋ยวติดคุก ไปชนทุกใคร ด่วนรวบเจ้าแม่ใบหวยชื่อดังไลฟ์สดบอกเลขผ่านเฟซบุ๊ก และนางรับแทงหวยเองเลยหวยใต้ดินเนี่ย รับแทงเองด้วยนะ เขาบอกฮือฮาวาเลนไทน์จดทะเบียนสมรสกับภรรยาคนที่14มั่นใจคนนี้รักครั้งสุดท้ายอยู่กินมาเป็น10 ปี ก็บอกด่วนแผ่นดินไหวขนาด 3.0 ลึก 5 กม.ที่ตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ ยังไม่อันตราย ถ้า7อันตราย ไฮโซลูกชายนักการเมืองเข้ามอบตัวแล้วปฏิเสธข้อหาทำร้ายพยายามขืนใจเซเลบสาวเจ้าหน้าที่นำผู้ต้องหาขอหมายขังต่อศาลอาญาพระโขนงต่อไป เข้าพิธีวิวาห์เลิกดีวาเลนไทน์ ยินดีด้วยนะแจ็คยินดีด้วยนะใบหม่อน เก่งมาก แจ็ค เลือกแม่ของลูกที่เป็นนางเอกช่อง8เลยนะ เก่งจริงๆได้ลูกผู้ชายด้วยนะ ยินดีด้วยได้ลูกผู้ชายด้วย แจ็คยกขันหมากสู่ขอใบหม่อนจูงมือลั่นระฆังวิวาห์รับวาเลนไทน์ สลดจ่าสิบเอก โดนยิงดับหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางต่อหน้าต่อตาแฟนสาว
หน QVS 1 QI 3 X ลากซัมธันวา6
ฮัลโหล ใครอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ